สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขุนอินสตอรี่ครับผมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเมื่อนี้นะครับผมสิมาแนะนำวิธีนะครับการกำจัดยุงในคอกงัวครับผมนะครับ เฮากางมุ้งให้งัวนะครับพี่น้องครับยุงก็เข้าไปเข้าไปแล้วก็ เพิ่น ก็สิมาเกาะตามนี่ครับ ตามขอบมุ้งครับผมเห็นไหมครับพี่น้องครับนี่ครับ ยุงบินตึมนะครับพี่น้องครับเพิ่นก็สิมาเกาะ ตามขอบมุ้งครับผมนี่ นะครับ ก็สิมาบอกวิธีกำจัดเพิ่นครับผม พอเวลาถ้าเขาบ่กำจัดนะครับเวลาเขาเปิดมุ้งเอางัวควายออกคอก เพิ่นก็สิบินออกมานะครับเดี๋ยวหมอรุ่นเพิ่นก็สิเข้ามา เข้ามากินเลือดงัวเขาอีกคือเก่านะครับผมเขาต้องกำจัดเพิ่นครับผมพี่น้องครับผมนี่ครับ เกาะเต็มนะครับพี่น้องครับผม กางมุ้งไว้ครับแต่ว่างัวน้อยมันดื้อครับผม มุนคอกมุนมุ้งครับผมเฮ็ดให้มีช่องโหว่ช่องว่างครับยุงเพิ่นก็เลยเข้าไปครับผม ครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีกำจัดนะครับผมง่ายๆครับผม กะ มาเบิ่งกันเลยครับ ว่าเฮ็ดจังไดครับผม ก็วิธีกำจัดยุงนะครับผม ในคอกงัวนะครับผมมาก็ ง่ายๆนะครับพี่น้องครับผม เป็นของใส่ อยู่ในครัวเฮือนเฮาครับผม นี่ครับเป็นผงซักฟอกซักผ้าเฮาครับพี่น้องครับ กับน้ำยาล้างจานครับผมสิเป็นยี่ห้อได้ก็ได้เด้อครับเด้อน้ำยาล้างจานกับผงซักผ้าเฮาครับพี่น้องครับ เฮาก็มา ใส่ถังครับ ใส่ถังน้ำแล้วก็ผสมน้ำครับผมแล้วก็เอาไปฉีดนะครับผม ฉีด นะครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งครับพี่น้องครับมาติดตามเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องครับผม มาติดตามเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อครับ เราต้องผสมพี่น้องครับผสมมัน ผงซักฟอกนะครับผมผสมผงซักฟอก กับซันไลต์นะครับ ก็ใส่ ประมาณ กับบ่หลายนะครับพี่น้องผงซักฟอกกับประมาณหนึ่งช้อนแล้วก็ซันไลต์ก็ตามสมควรครับพี่น้องครับ แล้วก็เติมน้ำลงไปเลยครับพี่น้องประมาณ หนึ่งถังครับพี่น้อง ประมาณ สิบกว่าลิตรนะครับผมกับผสมนะครับลงในถังนี้นะครับผม โอเคครับพี่น้องครับ ต่อไปก็จะได้ไปฉีดครับพี่น้อง ฉีดเลยพี่น้องครับ เป็นก้อยยี่น้ำมุมนี่ฉีดเข้าไปเลยครับพี่น้องครับ ฉีดเข้าไปเลย นะครับ บางคนฉีด ตกเลยครับพี่น้องตายครับ สังเกตว่าไงครับ นะครับ
แน่บ่เห็นแน่บ่เห็นดอก
ตายเห็นอยู่ตายใกล้ๆ ตายแล้วครับพี่น้อง ครับ ตายนะครับเพิ่นสิตกลงตายแล้วครับพี่น้อง ครับ ง่ายๆครับเทคนิคง่ายๆเดี๋ยวเขาไปฉีดข้างในครับพี่น้อง ฉีดปากคอกก่อนพี่น้องเพราะว่าเวลาเปิดมุงยานเพิ่นบินออกครับผม ฉีดไล่ให้เพิ่นเข้าไปข้างในก่อน เดี๋ยวเขาไปฉีดข้างในครับพี่น้อง ตายแล้วครับมื้อนี้หัวท่านออกคอกพี่น้อง ฉีดเลยเด้อพี่น้องเด้อครับหมองไหนมียุงก็อยู่ฉีดไปเลยครับ อันนี้ว่าเป็นอันตรายนะครับกับสัตว์เลี้ยงนะครับพี่น้อง ว่าเป็นอันตรายกับสัตว์เลี้ยงนะพี่น้องเด้อ ครับ นะครับมันก็อยู่ใส่กับฉีดไปเลยครับ จะเป็นวิธีง่ายๆครับใส่ของใส่ในครัวเฮือนเฮานะครับพี่น้อง ผงซักผ้าครับน้ำยาล้างจานครับพี่น้องนะครับเพิ่นสิตายเลยครับพี่น้องครับฉีดเข้าไปเพิ่นก็สิตายเลยครับตกปุกเลยครับ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับพี่น้องเราต้อง ดูแล รักษา คอกงัวให้ สะอาดครับพี่น้องครับพวกยุงพวกหยังกะเราก็ต้อง กำจัดให้เพิ่นครับพี่น้องเพิ่นไล่เองว่าเป็นนะพี่น้องเด้อครับเราต้องช่วยเหลือเพิ่นนะครับผม นี่ครับตายเลยครับเกาะติดเลยครับ
เห็น
คือเพิ่นเข้ามาแล้วเพิ่นสิออกบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสิหาหม่องออกบ่ได้ครับ เพิ่นก็สิเกาะ อยู่น้ำขางมุ้งน้ำแกงมุ้งครับผมน้ำขอบมุ้งครับผมหม่องไหนที่เป็นซอกเป็นมุมต่างๆครับผม นี่ครับ ตายได้พี่น้องครับเป็นร่วงเลยครับ ร่วงเลยครับพี่น้องครับ ตีกันไปคนกับสีร่วงเลยครับพี่น้อง ตายจริงนะครับพี่น้องเด้อ พี่น้องก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งครับพี่น้องครับ ก็เป็นแค่วิธีง่ายๆครับ ขอแนะนำอย่าไปซื้อ พวกธูปกำจัดยุงนะพี่น้องเด้อครับตัวนั้นมันแพ้ของงัวครับถ้าเป็นงัวแม่ม่านพวกอย่างนี้มันสิเฮ็ดให้งัวเฮาแพ้ได้ครับผม สำหรับตัวนี้บ่มีปัญหาครับ ฉีดเข้าไปครับตายครับตายลงไปใกล้ไก่กินครับพี่น้องตกลงไปใกล้กินครับพี่น้องครับ ไปว่าเป็นเลยพี่น้องครับ ไปฉีดทุกเช้าครับพี่น้องครับเพราะว่ามันจะมีนะอยู่ทุกเช้าเช้าครับพี่น้องครับงูครับเขามาแล้วคนเขามาแล้วคนออกก็ได้ครับ เขาก็ต้องกำจัดครับถ้าเขาบ่กำจัดเพิ่นก็จะออกไปครับว่างไข่ว่างหยังเวลาเขาเปิดมุ้งเอา งูเอาข้วยออกเพิ่นก็จะไปว่างไข่ว่างหยังข้างนอกครับมันก็สิขยายพันธุ์ต่อไปเขาต้องกำจัดเพิ่นครับพี่น้อง มันก็เป็นการผ่ากันกำจัดง่ายๆครับ
อีหลาคือนอนตื่นสายแท้ลูก
จะน้อยหนาฝนเลงครับครับยุ่งกับสิร้ายก็นี่นะครับพี่น้องแต่ช่วงนี้ก็มาท่านปานไหนแต่ว่ากับมีพ่อได้ พ่อได้อยู่ครับ แค่นี้ที่ละ หืแค่นี้ที่ละ
แปด อีหลาเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ฝาก พี่ฝากน้องผู้ที่ขอมากอะ ฝากกดติดตามนะครับกดแชร์กดไลค์นะครับหรือกด subscribe ให้ช่องคุณอินเด้อพี่น้องเด้อครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมในโอกาสต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ